ที่สำคัญปีนะจริงๆแล้วตั้ง รู้จักกันดีนะครับ คนที่ ควรที่ต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ด้วยซ้ำไปถูกไหมครับถ้าการเมืองปกตินะครับ แต่ยังไงก็ตามครับก็อยากจะให้พี่น้องนะครับได้ถือโอกาสปรบมือต้อนรับท่านพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ท่าน คุณทิมก็ตั้งใจที่จะลงมาที่เกาะช้างแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าเราอยากจะมานะครับมารับฟังมาดูปัญหามารับฟังข้อเสนอแนะร่วมแลกเปลี่ยนกันกับพี่น้องชาวเกาะช้างนะครับว่าเกาะช้าง เราเป็นยังไงบ้างมันควรมีปัญหาอะไรบ้างถ้าจะพัฒนาต่อไปนี่เป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าพวกเราเองนะครับถึงแม้จะไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่เราทำการเมืองเชิงรุกที่เอาปัญหาของพี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าไป ขับเคลื่อนเข้าไปต่อสู้กันในสภาซึ่งผู้ใหญ่ต้อมท่านกำนันสมคิด ก่อนนี้เราสู้กันเรื่องที่ดินแล้วก็ทำกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องที่เราต้องการพัฒนาและยกระดับขึ้นไปว่าเกาะช้างจะเป็นยังไง ทีนี้ในแนวทางการเมืองของพวกเราเองเนี่ยเราฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนเป็นหลักคนเกาะช้างอยากจะต้องการให้เกาะช้างหน้าตาของที่นี่เป็นไปอย่างไรมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยมันได้ถูกกำหนดมันได้ถูกออกแบบโดยพี่น้องเราคนในพื้นที่เราในฐานะการเมืองก็คือผู้แทนที่เอาปัญหา ของพี่น้องประชาชนไปพูดแทนซึ่งผมเองที่ผ่านมาได้ทำหน้าที่ ในฐานะที่เป็นคนพูดแทนพี่น้องประชาชนคนเกาะช้างในหลายๆเรื่องนะครับและนี่ก็ต้องเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนนรอบเกาะก็ดีเรื่องของการสร้างสะพานก็ดีเรื่องอ่างเก็บน้ำคลองพร้าวที่ ยังสะดุดอยู่ในขณะนี้ซึ่งผมเองเพิ่งได้ไปพบกับทางกรมชลประทานมาก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ที่จะต้องให้มีการเตรียมความพร้อมของเราเราไม่ต้องการให้เกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว แก้กันไม่ทันประชาชนเดือดร้อน แต่กระบวนการแก้ปัญหาอย่างที่ผมบอกครับว่ามันต้องมาจากการคิดร่วมกันจากการนำเสนอซึ่งผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลเรายึดถือมาโดยตลอดว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเพราะนั้นวันนี้ผู้ใหญ่บอกว่านะฮะองค์การภาคประชาชนพี่น้องประชาชนอยากเห็นเกาะช้างเป็นแบบนี้
เป็น10 ปีครับกับเงินแค่800,000ภาระประชาชนไม่มีต้องใช้ซุ้มอย่างนี้ให้คุณทิมได้ยิน นะครับขอบคุณก้าวไกลที่ไม่เคยทิ้ง ก้าวไกลไม่เคยตระบัดสัตย์ ตรงนี้ต่างหากครับที่มันได้ใจนะครับ ท้ายสุดนี้ในนามฉันทามติของ2 ตำบล9หมู่บ้านซึ่งสะเดาะเคราะห์ปัญหาแล้ว ผมยินดี พร้อม นะที่จะเดินคู่กับเราอย่างสร้างสรรค์ครับขอบคุณครับ
น้องชาวเกาะช้างนะครับแล้วก็ชาวตราดทุกท่านด้วย ครับวันนี้จุดประสงค์ก็คงอยากจะมาจับเข่าคุยกันกับพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งแรกในฐานะตอนที่มาเป็นนักการเมืองในฐานะที่เป็นสสนี่ผมยังจำได้เลยว่ามาคุยกับทั้งทางกำนันแล้วก็ทางผู้ใหญ่เนี่ย 18 พฤศจิกายนครับ 2562 2563 ประมาณช่วงนั้นเลย 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับพอ เป็นพรรคเก่าโดนยุบไปเป็นพรรคใหม่พรรคก้าวไกลก็ยังลงมาเรื่อยๆนะครับมีโอกาสได้คุยกับสภาอุสภาหอการค้าที่นี่ในช่วงที่เป็นช่วงเกี่ยวกับโควิดนะครับก็ ติดตามมาโดยตลอดนะครับถ้าอย่างเรื่องของการท่องเที่ยวก็เห็นอยู่ว่าตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ยก็ยังไม่เท่ากับตอนที่โควิดยังหายอยู่ 20% นะครับเมื่อวานผมเช็คแล้วนะครับกับทางข้อมูลทางสภาว่าเรื่องของการท่องเที่ยวที่อื่นกับของที่นี่นี่ต่างกันยังไงก็ยังเห็นอยู่ว่ายังขาดไปอยู่ 20% ที่ต้องพยายามที่จะต้องผลักดันให้กลับเข้ามาให้ได้ แต่ในขณะเดียวกันหลายครั้งในช่วงที่เราหาเสียงกันในช่วงเวลานี้ปีที่แล้วเลยนะเราเลือกตั้งกัน 14 พฤษภาคมวันนี้วันที่ 12 พฤษภาคมก็จะครบ 1 ปีเต็มๆเนี่ยผมก็จำได้อีกนะว่าความผูกพันที่เรามีร่วมกันมาตั้งแต่ 18 พฤศจิกาแล้วก็ไล่มาทุกปีที่ผมแวะมาเนี่ย ก็เล่ากันหลายครั้งว่าอยากให้ ตราดอยากให้เกาะช้างเป็นของคนทุกคนไม่ใช่เป็นของแค่นักท่องเที่ยวอย่างเดียวแน่นอนว่าเราอยากให้นักท่องเที่ยวมาที่นี่เยอะๆนะครับมาอยู่ที่นี่นานๆนะครับมาใช้จ่ายใช้สอยให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังต้องนึกถึงคนพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันเป็นสวรรค์ไม่ได้เป็นแค่สวรรค์ของนักท่องเที่ยวแต่เป็นสวรรค์ของคนตราดของคนที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องของขยะที่มันเกิดขึ้น เรื่องของน้ำจืดนะครับเรื่องของสาธารณสุข เรื่องของการเดินทางที่มันแพง โรงพยาบาลที่นักท่องเที่ยวได้กับของคนมีตังค์ได้กับโรงพยาบาลของคนที่นี่ใช่ไหมครับมันก็ต้องให้มันได้ด้วยกันเราต้อง ดูแลทั้งคนใน แล้วก็ใส่ใจคนนอกไปด้วยกันมันต้องไปในทางที่คู่ขนานไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วก็เฮ้ยมาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวค่าเช่าอะไรก็แพงข้าวของอะไรก็แพงเพราะว่ามันเป็นเกาะด้วยแต่เราไม่ได้มาใส่ใจเลยว่าคนในพื้นที่หรือว่าคนเกาะเนี่ยเขาต้องลำบากยากเข็ญยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความต่างของพรรคก้าวไกลที่เวลาเราคิดเวลาที่เรามาเมืองที่เป็นเมืองการเกษตรเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองการค้าชายแดนเป็นเมืองประมงแบบนี้เนี่ยเราแค่ไม่ได้คิดว่าทำยังไงให้รายได้มันเข้ามาแต่เราไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเราไม่คำนึงถึงสาธารณสุขเราไม่คำนึงถึงการศึกษาของลูกหลานเราเราอยากให้มันมีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันระหว่างคนในพื้นที่กับคนนอกที่เราอยากจะพาเข้ามานะครับคราวนี้พี่น้องก็เห็นด้วยนะผมก็คงต้องละทิ้งลง ต้องมีดูว่ามีฉันทามติว่าครั้งแรกตอนเป็นอนาคตใหม่พี่โอได้อยู่ 30,000 กว่า ครั้งนี้ 36,000 พอ 3-4 ปีผ่านไปได้มา 47,000 ก็ได้เพิ่มมา 11,000 คะแนน ก็คงจะเห็นด้วยกับวิธีคิดแบบนี้ว่ามันไม่ใช่แค่ท่องเที่ยวอย่างเดียว แต่ว่าต้องดูแลคนในพื้นที่อย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีความเท่าเทียม แล้วก็เลือกพรรคก้าวไกลกันถล่มทลายมาใช้สิทธิ์กัน 120,000 เลือกเราไปเกือบ 60,000 นะครับก็ประมาณ 47-48% ก็ยังตั้งติ้งลงได้ว่าผมเดินสวนคนตราดสัก10 คนเนี่ยเลือกก้าวไกลไปแล้วก็สัก5 คน ก็ยังเห็นว่ามันเป็นภาพในทิศทางที่อย่างน้อยอาจจะไม่เห็นด้วยกันทั้งหมดแต่ก็ไปในทิศทางเดียวกันนะว่าเรามาดูแลเรื่องปัญหาของที่ดินของเกาะใช่ไหมครับมันมีทั้งเรื่องของอุทยานมันเป็นขนมชั้นใช่ไหมที่นี่มันเป็นทั้งอุทยานด้วยมันเป็นทั้งเรื่องของกรมเจ้าท่าด้วยมันเป็นที่ของกรมธนารักษ์ก็มีผมจำไม่ผิดใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีที่ของนสรอีกใช่ไหมครับกว่าที่มันจะมากลายเป็นโฉนดของประชาชนในการที่จะได้ใช้ประโยชน์พวกนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานเรื่องภัยแล้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องแก้ไขคราวนี้ พอมันไปในทิศทางที่ถูกเนี่ยมีสสแล้วเนี่ยมีประธานกรรมาธิการการเกษตรแล้วเนี่ยจริงๆต้องเป็นรัฐมนตรีเกษตรด้วย จริงๆ ผมรู้ว่าเคยมีคนตราดเป็นรัฐมนตรีมาก่อนแต่ว่าไม่ได้มีมานานจริงๆต้องมีคนตราดเป็นรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปในคราวที่ผ่านมาแต่ก็ไม่เป็นไร มันก็ยังต้องไปต่อแล้วก็มันต้องเข้าใจว่าการที่เราจะพัฒนาการเดินทางพัฒนาการท่องเที่ยวพัฒนาคมนาคมพัฒนาเรื่องประปาอะไรทั้งหลายทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้พลังหลายส่วนแค่มีสสอย่างเดียวหรือแม้กระทั่งเราเป็นรัฐบาลอย่างเดียวก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้ มันต้องใช้คนท้องถิ่นอย่างที่คุณพูดมันต้องใช้เทศบัญญัติมันต้องใช้ข้อบัญญัติในพื้นที่นั่นคือสาเหตุที่เราก็ยังจะส่งและสู้ต่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเราจะชนะมาปีที่แล้วแล้วก็จะยุบผมปีนี้เลยก็ไม่ได้หมายความว่าจะหยุดการเดินทางของพวกเราได้ มันก็ยังต้องทำการเมืองแบบของเรากับที่มีส่วนร่วมกับประชาชนไปต่อ กุมภาหน้าก็มีการเลือกตั้งอีกแล้วเป็นเลือกตั้งอบจ นายกอบจงบปีหนึ่งก็หลายร้อยล้านอยู่เป็นคนตราด ให้คนใกล้ ปัญหาแก้ปัญหา แน่นอนว่าคุณมีกรมเจ้าท่าคุณมีกรมการเกษตรคุณมี กรมอุทยานหลายๆที่แต่ แม้แต่กระทั่งผู้ว่าด้วยความเคารพก็ท่านอาจจะเป็นคนที่มีความคิดความสามารถแต่ปีครึ่งโดยเฉลี่ยแล้วท่านก็ไปใช่ไหมท่านอาจจะเป็นคนใหม่เข้ามาแต่ในขณะเดียวกันอบจเนี่ยยึดโยงกับประชาชน คุณเลือกเขามา เขาต้องรับฟังคุณ อีก4 ปีไม่ได้เรื่องคุณก็เปลี่ยนคนใหม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันมีความยึดโยงกับประชาชนเป็นคนตราดแท้ๆแล้วก็โตมากับตราดก็เลยมี ความตั้งใจที่จะสู้ต่อไม่ว่าการเมืองภาพใหญ่จะเป็นยังไงว่าการเมืองท้องถิ่นก้าวไกลก็ยังจะสู้ต่อก็เลยได้พี่ตู่นะครับพี่ตู่ผอ.ตู่คุณชลธี นุ่มหนูนะครับที่ดูเรื่องเกี่ยวกับทุเรียนดูเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรมา36 ปี ให้ลงแข่งนายกอบจในเดือน กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ก็อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องว่าคราวที่แล้วที่ออกมาเลือกตั้งกันถล่มทลายเลือกพรรคก้าวไกลเลือกสสเนี่ย 47,000 เนี่ย สำคัญ แต่การเลือกตั้งอบจก็สำคัญไม่แพ้กันการเลือกตั้งอบจก็คือเอาภาษีประชาชนที่ ท่าน ต้องหารายได้กว่าที่จะไปเป็นภาษีเนี่ยเขาก็จะเป็นคนใช้เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนครับว่าแน่นอนว่าเรามาจับเข่าคุยกันนะครับมารับฟังปัญหาอย่างที่ได้เล่าได้เรียนกันมา 4-5 ปีนี้ก็รับฟังมาโดยตลอดใช่ไหมครับแล้วก็พยายามแก้ไขเท่าที่ฝ่ายค้านจะทำได้ แต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านว่าให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอีกหนึ่งครั้งนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องรอนะครับมันมีเลือกตั้งใหญ่4 ปีครั้งมันมีเลือกตั้งอบจเดี๋ยวมันก็มีเลือกตั้งเทศบาลเดี๋ยวมันก็จะมีเลือกตั้งอาจจะยังไม่ใช่ของแท้ก็คือผู้ว่ากทมกับ ทางพัทยาสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะให้เลือกผู้ว่าตราดด้วยแหละเราก็ให้สิกระจายอำนาจแต่ว่าครั้งนี้ก็คือมีนายกอบจที่จะมาถึงนี้ก็อยากจะเชิญชวนครับถ้าใครที่เคยให้ความไว้วางใจและพอใจในคุณศักดินัยนุ่มหนูนะครับก็ขอคุณชลธีนุ่มหนูอีกหนึ่งคนเพื่อที่จะให้ทำงานอย่างไร้รอยต่อ ในสภาก็มีประธานกรรมาธิการเกษตรอยู่บนพื้นที่ก็มีคนที่จับเรื่องทุเรียนเรื่องมังคุดมาเรื่องประมงมาอยู่กับกระทรวงเกษตรมาตั้ง36 ปีสองคนนี้ก็ทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันไร้รอยต่อซึ่งแคนดิเดตนายกอบจคนอื่นพูดแบบนี้ไม่ได้คนที่มีคนที่ทำงานอยู่ในสภาอยู่แล้ว แล้วถ้าเราค่อยๆสะสมชัยชนะกันไปเรื่อยๆนะครับยังมีความหวังอยู่ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ทุกวัน ไม่แน่4 ปีข้างหน้าแล้วเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านบ่นมา 40-50 ปีเนี่ยบางคนเล่าให้ฟังเรื่องที่ดิน เรื่องอะไรเนี่ยมันก็อาจจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของพวกเราทุกคนทั้งประชาชนทั้งนักการเมืองในสภาแล้วก็นักการเมืองท้องถิ่นด้วยก็ต้องขอฝากทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ